ก็เป็นอารมณ์ที่ว่า ทำงานเหมือนไม่ได้ทำงาน คือเราเป็นคนที่เล่นเกม เรามาอยู่ในบริษัทเกม เราได้ทำในสิ่งที่เรา คุ้นเคยอยู่แล้ว สนุกครับเพราะว่าแต่ทุกคนในทีมนี้เหมือนครอบครัวมากกว่านะฮะรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับผมเป็น อบอุ่น เป็นที่ทำงานที่อบอุ่น
ก็จะมีสถานที่ให้นั่งกินข้าวกันพบปะสังสรรค์ถ้าเกิดว่าอยู่คนละแผนกก็เจอที่นี่ได้ตอนเที่ยง
ยังมีกิจกรรมให้เล่นเช่น เล่นปิงปอง มีโต๊ะพูลสนุกเกอร์ให้เล่น
อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับให้พนักงานของเราครับมาวาดรูปได้มาเขียนอะไรข้อความก็ได้นะครับ มาวาดแกล้งเพื่อนบ้างมีมาโพสต์ให้เบอร์แฟนเบอร์อะไรกันบ้างนะครับ
ทุกคนเนี่ยต่างคนต่างที่มาแต่มารวมกันแล้วมันรู้สึกว่าการทำงานมันมัน smooth มันไปด้วยกันได้อะไรอย่างนี้